เมื่อวาน หมดไป หนึ่งพันนิดๆจ้างให้เขามาตัดใบข้าวให้ เรียบร้อย ทำไมต้องตัด อายุยมดแดงกัด เพราะการตัด มันเป็นระเบียบเรียบร้อยและลูกมันก็ ข้าวก็จะออกเม็ด สวยด้วยอันนี้ฝั่งเรา อันนี้ฝั่ง คนอื่น ของเราบางเทื่อเรา ก็จะตัดตามริมคันนา สองเทื่อนู่นเลย เพราะมันรกรุงรัง ดูแล้วข้าวนี้ น่าจะทำลายสถิติที่มาอยู่ ที่ทำตรงนี้ ดูลักษณะ เมื่อคืนล่ะ เมื่อคืนก็น้องฝนทั้งคืนแปะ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 เย็นสบาย เย็นสบายของเราก็จะ สองแปลง นั่นแปลงนั้นกับแปลงนี้ ห้าไร่กว่าๆทำแค่นี้ก็ ให้แต่ฝนฟ้าตกตามฤดูกาลก็กินไม่หมดหรอก ห้าไร่กว่าๆนาดอนนะนี่ ถ้านาลุ่มๆหน่อย ได้เยอะ แปลงนี้ เมื่อปีที่แล้วทำลายสถิติ แปลงนี้ เราดันจากตรงนั้นมาด้วย เพิ่มมา ปีนี้ดู ข้าวแล้วก็ บางคน เขาว่าสวยเท่าๆกับดำเลย ที หนาปึ๊กเลย พันธุ์ใหม่ซื้อเขาหมดไป ห้ากระสอบ พอดีเป๊ะเลย ซื้อข้าวพันธุ์เขา พันธุ์เก่านั้นมันมีเม็ดแดงปนเยอะหลายปีแล้วด้วยก็จำเป็นต้องซื้อของใหม่ ไม่มีเวลามาเกี่ยวเอา พันธุ์ ขายอาหารตามสั่งขายก๋วยเตี๋ยว วันนี้ ก็ปิดร้าน หลายวันเพราะว่าแก่แล้ว ที่จริงเราทำเองได้แหละแต่ว่าเรามันแก่แล้วปวดขาด้วยทุกวันนี้ ก็เลยให้ หนุ่มๆที่มีกล้ามบึกบึน ก็เป็นทหารเลย อดีตทหาร ให้เขามาช่วย ไม่ถึงวัน หมดไปพันกว่าบาท ต้องติดตามดูว่า ผลผลิต ผลประกอบการ จะเป็นเช่นไร ต้นนี้ก็ไม้ราง ปีหน้าก็ จะดันให้มันตรงเลยปิดคันนาใหม่ตรงนี้ ให้มันตรงเป๊ะ มันถึงจะเท่ อาขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นี่คือพามาดูนาดอนกับการตัดใบข้าว จำเป็นต้องตัดเพราะ การตัดใบข้าวนั้น ข้าวมันจะมีแต่เม็ด เม็ดข้าวเยอะ ถ้าไม่ตัดก็จะมีแต่ใบเยอะ ถ้าข้าวถี่เกินไปก็จะล้มถ้ามีน้ำขังอยู่ประมาณหนึ่งเดือน นั่นคือประเด็นของชาวนา ชาวนาต้องทำนาให้เป็นถ้าทำนาไม่เป็น ก็จะเสียบรรพบุรุษชาวนา เสียเกียรติลูกชาวนาขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้เอาเป็นว่าเราไม่เดินให้สุดไปเดี๋ยวมันจะ ใช้เวลานานไป ตัวนี้ก็นั่นแหละ เดี๋ยวก็จะเอา ปุ๋ยมาลงรอบสองน่าจะดีนะ ดูลักษณะแล้ว อ่ะขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ พามาดูนาการตัดใบข้าวพรึบเลยตัดทั้งใบข้าวตัดทั้งคันนา เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยจ้าสวัสดีจุ๊บจุ๊บ